โอ้โห tier สิบไอ้เหี้ย
อ๋อ
อ๋อ
ออเดเซียนไอ้สัตว์
อ๋อ
โอ้
โอ
ย้
ยเรือโกงอีก
โอ้ย
พวกกูไม่เท่าไหร่อ่ะมึงอ่ะอาจออเดเซียนอ่ะอย่างที่กูบอกอ่ะสิบ
เดส
ตามกูมา
สองลูกอ่ะมึงเตรียมตัวไว้เลย
ปตอ
ระเบิดสิบสองลูกอ่ะตุม
ปตอมาเท่าไหร่วะมังกร ไอ้เคียปตอ
อ่าปตอกูมึงดูกูเท่าไหร่พอๆมึงอ่ะ
เอ๋เขาใกล้เคียงกัน
เจ็ดเอ็ด
ดูยังไงวะดูได้เหรอ
เออ
กดเฮดดูก็ได้เจ็ดเอ็ด
ดูได้ดิ
กด H แล้วตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่กดกดกดกับเขาเกมกับเขาเกม
ต้อง ก่อนเข้าเกมมันจะเอาเมาส์ไปชี้ตรง
เอาไปชี้เรือได้
ไอคอนเรือ
เหี้ยแม่งกูไม่ได้ชี้ไงสัตว์
ไอ้ไฮเท่าไหร่วะ
เจ็ดสอง
โอเคพอกัน เอาแต่กูไม่มี skill ผู้การเลย
กูเนี่ยสิ
เท่าไหร่เหรอครับ
เดี๋ยวเช็คแป๊บ
ไอ้สัตว์ สามสิบ
เอาเอาไงไปฝั่งไหนไปฝั่งไหน
รอเครื่องบิน
มันก็แล่นอืดๆเดี๋ยวนะ
ไม่ต้องห่วงฮาคูริวฮาคูริวมันโหดอยู่
เอ้ยเอ้ย
น่ะมัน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 ปล่อยมันปล่อยตอเล่นมันปล่อยตอ
เอ อฝั่ง
ไอ้เซฟเครื่องบินละ
เรา
เจอแล้วน่ะ
ไปช่วยไปช่วยไปช่วยซ้ายก่อนป่ะ
โอ้ยไอ้เฮียเรือนี้กูชอบไอ้เฮียซิกฟีด มันโคตรเท่เลยชื่อ
เอ้ยไปซ้ายป่ะซ้ายซ้ายซ้าย
ไอ้หักเลยกูจะได้หักตามเดี๋ยวชน
ถ้าแตกก็แตกด้วยกันนะ อย่าทิ้งกันนะเว้ย โอ้โห โหเจ็ด tier สิบ
แต่ แต่แต่ครบเครื่องเรื่องไอ้นี่เนี่ยนะเรดาร์ไอโซน่าเท่าไหร่วะ
เข้าซ้ายเหรอ
อือฮึ
โซน่าหกกิโลอ่ะ เอ้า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 
ชนกันแล้ว
เอาเรียบร้อยรายที่สาม
กูนึกว่าขวาฮะ
รายที่สามโมโหอ่ะจริง
จะเหลือเหรอ ขอกินที่จบไปแล้วอะ อยากรู้ถ้าเกิดถ้าเกิดแบบชนกันมี damage friendly fire จะเป็นไงวะ
มันไม่ friendly fire หรอกเรือหักครึ่งไอ้สัตว์ มันแหกไปเลยอ่ะ
ระเบิดไปเลยแหกไปเลย
ไอ้เปรต
มันขึ้นเหนือหัวเรือใครแข็งกว่ากันแล้วชนกลางลำนะ
อืม
แต่จี damage ก็ต้องเกิดขึ้นทั้งคู่แล้วแรงสะเทือนแรงอะไรมีเหมือนใช่หรอในหนังกูเห็นอยู่
ก็มีแหละ
ในหนังนะ เฮ้ยแต่กูไม่ค่อยเชื่อในหนังเท่าไหร่ไอ้เหี้ยแต่เดี๋ยวนี้
เอ๊ะ โอ้วันนี้ค่าระยะ detect กู
เปรตไอ้เปรตแล้วใครเอาเรือมาขวางกูเนี่ยโอ้ยซีเทนไอ้สัตว์
เรือเทศอะไรวะ
เยอรมัน
เยอรมันนี่แก๊งเยอรมัน
ไปเหี้ยอะไรกับเยอรมันเนี่ย
ไอ้เหี้ยเป็นเหยื่อแก๊งเยอรมันสไตล์
แก๊งเยอรมัน ปืนรองเท่าไหร่ปืนรองกูเจ็ดจุดหกกิโลเมตรเหรอวะ ถือว่าไกลอยู่สำหรับ
ก็ไกลอยู่นะ
ลาดตระเวน
ไม่ได้ไม่ได้อัพปืนมา คิปเปอร์ไม่ได้อัพไทปืนมาชิบหาย
กูมีไทยเดียวไอ้เหี้ยเรือเรือพรีเมียม
เออมอสมอสควากูจะ มอสไอ้เหี้ยมอสควากูจะ
โอ้
อ่ะมอสกายาปะชื่ออะไร
จมแล้วอะ
ตรงไหนวะ
ขวา
มอสควาจะไปดำน้ำแล้วน่ะ
อ๋อ
เรียบร้อยไปดำน้ำแล้ว
เรียบร้อยนี่ไงซิกฟรีดด้วย เรื่องกี่เหรอวะซิกฟรีดอะ
เยอรมันไอ้สัตว์
โอ้
ไม่เยอรมันด้วยเหรอ
ยเครื่องบินมาแล้ว
เออเป็นชื่อนายพล
เยอรมันเยอะจังวะไอ้เหี้ย
ชื่อนายพลของเยอรมัน
กูว่าแม่งไอ้นี่แน่เลยวะ เกมนี้มันอวยเยอรมัน
โอ้ โอ้
ใช่แล้ว
ยต่อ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 โอ้โห
เนี่ยมึงถามว่าเกมนี้อวยเยอรมันปุ๊บอะไรคนโดนแหละ
เฮ้ยรอดปะวะ รอดอยู่รอดอยู่
กูคุ้มกันคุ้มกันเนี่ยคุ้มกันอ่านอยู่
ไอ้เหี้ยไอโอว่าแม่งเล่นเป็นไอ้นี่เลย แม่งเล่นเป็นยามาโต้เลยแม่งหันหัวแล้วก็ยิงอย่างเดียวอะ
รอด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  นี่
ยิงไม่ถึงอ่ะ
เกือบไปแล้ว
เลี้ยวเขาแม่งเดี๋ยวเป็นเอก่อน
ตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรมากเฮียกูคุ้มกันเรือเรือเรือประจันบานเดียวตอนนี้
เออ ก็จริงอะแหละ มันคุ้มกันเจบาทปะ
เฮ้ยมึงคุ้มมึงคุ้มกันไกลจังเลยฮะมึงคุ้มกันใครอ่ะ
คุ้มกันตัวเอง
ไอ้เหี้ยซีเทนเข้าไปทำไม
พ่อมึง เฮ้ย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 
เข้าไปทำเหี้ยน่ะ
เฮ้ยมึง ไอ้เหี้ยฮะเดี๋ยวอัดเดี๋ยวเป็นตัวอย่างมึงซูมดูซีเทสดีๆนะเครื่องบินทิ้งตอนทิ้งระเบิดมาแล้ว
อืม อ่า
เรือแม่งก็บางไอ้เหี้ยแม่งมีเลือดอยู่แค่ห้าหมื่นเจ็ด
เอ้ยซิ ซิฟีมา ซิฟียิงกูแล้ว
มันคือเรือ มันคือเรือลาดตระเวนแหละมันไม่ใช่เรือ
อ่
เดี๋ยว
ประจันบาน
า
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูฝนดิมึงดูฝนระเบิดดิ
หรอกเหี้ย
โอ้
โอ้โหครึ่งหลอด
กู
เฮ้ย
กู
ฮะ
มึงดูฝนระเบิดดิ อ่อนเสียเลยอ่ะ
ไหวยิงไม่โดนไหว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 ว่าไหว
ให้ไวเลยพี่
เอ้ยไปยิงกูแล้วไปยิงกูแล้ว
แล้วมึงไปทำไมมึงกลับมา
กลับไปได้แล้วโอ้
ไม่ได้แล้วแล้วมึงเข้าไปทำไมเรา
แล้วแล้วแล้วกูถามจริงกูรู้แล้วทำไมมึงโดนซีบ่อยกูรู้ละกูรู้ละมึงถอยเดี๋ยวนี้เลย มึงถอยเดี๋ยวนี้
ไอ้ไอ้มันไม่ถึงระยะยิงกูขอยิงหน่อยกูอยากยิง
ก็เพราะมึงอยากกินแล้วมึงมาบอกว่าทำไมเรือกูโดนซีบ่อยจังวะ
ส้นตีนเนี่ย
เรียบร้อยเดี๋ยวมึงมึงเห็นความเก่งมันยังไอ้เหี้ยมันเก่ง tier สิบเว้ยเรือทุกอังกฤษอ่ะ
อ่า
มันเก่ง tier สิบ
เออ
วิ่งไอ้ไฮวิ่ง
กูถอยหลังอยู่ อ่า โอ้โหครึ่งหลอดแล้ว
โอ้ติดไฟกูสักนัดเถอะ น้องชาย
เออ เฮ้ย
เหี้ย
เออ
กาดสามห้าเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยแต่ปืนกูแปลกกระบอกนี่หว่าฮิปเปอร์ปืนกี่กระบอกวะ
โอ้ อ่ะแปดเหมือนกัน
อ๋อไอ้เหี้ย
เป็นเหี้ยอะไรกันแล้วแปะกระบอกมากวะไอ้สัส
โอ้ยเกือบแล้ว
อ่ะเมื่อกี้บอกอะแปลกกระบอกกัน
แปด แปด
<laughs>
แม่งเลี้ยวนี้หมดเลยเหี้ย
ไม่
มึง
เพอร์เฟ
งบ
สแปมมันไปเยอะ
กมัน
งบ
ซีเทนอะ
งบหมดเปล่า
ไม่หรอกมันมันเป็นความ
นั่น
balance ของเรือป่ะ
มันเป็นมันเป็นดีไซน์ของเขา
อืม
เท่ ท่าน
มีปืนเยอะแต่ยิงไม่แม่นก็ไม่มีประโยชน์
โอ้โห
อย่างน้อยมันก็ได้ยิงด้วยเหมือนญี่ปุ่นไอ้เหี้ย
มีประโยชน์เหี้ยอะไรวะ
เออแต่ว่ามันก็ยิงมันก็ได้ยิงอยู่ยามาโต้แต่ว่าบางเรือมัน
<laughs> ยิงโดนไหม
ตอนนี้แม่ง
โดนดิจ้า
โดนเลย
โดนเครื่องบินไงไอ้เหี้ย
ตอนนี้แม่งต้องก่อกลุ่มกันแบบโอ้โห
โอ้เลย
ไอโอว่าไอ้เหี้ย
จะกระทืบมันเหรอ
เครื่องบินมา spot กูจากไหนไม่รู้อ่ะ
เหี้ยอะไรเล่นบิดมาร์ค
ข้างหลังอ่ะไม่
sniper กูถามจริง
ไม่เห็นหรอข้างหลังอ่ะ
เด็ดมอยเด็ดมอยเด็ดมอย
เฮ้ยเดนมอยโอ้จะแตกกันดีกว่า
เออเริ่มหมื่นเดียวเอง
จัดดิ จัดมันจัดมัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่ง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 
ใครวะเข้าเข้าออก สัส
และแล้วก็มาถึง
เอามันเอามันเอามัน เหลือไว้แม่สี่พันเนี่ย
ยิงมันยิงมันยิงมัน
เธอ ต้องไป
ไปแล้วกระสุนไปแล้วกระสุนไปแล้วฝุ่นไฟไปแล้ว
ไปแล้วไปก่อนไปแล้วไปแล้วไปแล้วมึงโดน
ไปโดนนัดดึงไม่แตก ร้อยสี่หกไอ้
ใจ
เอ้ยตายแล้ว
ปวดร้าว
เย้ยมันจำเทียสิบได้แล้วเว้ย
แทบแหลกสลาย
ไอ้ควาย damage เท่าไหร่เฮีย
ร้อยร้อยห้าสิบ
damage ร้อยเดียว
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์น่าเกลียดอ่ะ
ทุเรศชิบหายขี้โคตรทุเรศไอ้สัตว์
ไอ้ไอ้น่าเกลียดน่าเกลียดเกิน
น่าเกลียดจริงไอ้เหี้ย
ร้อยกว่าปล่อยปล่อยไปเถอะ
มันก็สุดไปแล้วไง
เฮ้ยซิฟิตซิฟิตไอ้กอนไอ้ไฮเรื่องซิฟิตทีมันจะเปิดกลับ
โอ้โหเปิดกาบพี่อะไรกูคงไม่เปิดกาบให้เรือจันบาหรอก
มันนะเปิดเนี่ยไอ้สัตว์มึงเห็นไหมเนี่ย
มันนะเปิด เห็นไหมเนี่ย
โอ้
อ๋ออ๋อ
อ๋อเวยยิงมัน
โอ้
โอ้ยนัดเดียวอัด
อ๋อ
เดี๋ยว reload อยู่
มันหันหัวให้กูอ่ะมันกูยิงมันยากมาก
ยังไงมันไม่หันให้ใครสักใครสักคนหนึ่งอะหันให้กูละเจอกูไอ้สัตว์
เออ ลาก่อนเพื่อน ลาก่อนเพื่อนเราคิดถึงนาย
ซิ
เออ ยังไม่ทันปล่อยต่อเลยอ่ะ ขอให้กู
ไม่ต้องบ่นเลย โทษใครโทษตัวเองเลยตายเนี่ยมึงอะ
ยิงแล้ว
ส้นตีนมาหากูทั้งนั้นเลยอ่ะ
ซิ โอ้ไม่ซิ
ทำไมคนอื่นเห็นเขายิงกันซีเอาซีเอาไม่เห็นพอพอพอเราเล่นทำไมไม่ซีเลยวะ มันจะเป็นเหมือนกูใช่ไหม ว่าทำไมไม่ซีเลยวะ
แต่สองสามวันสองสามวันที่แล้วกูยิงซีทุกตานะเว้ยวันนี้ไปเที่ยไม่ยิงไม่โดนเลยสัตว์
สี่พัน ไม่แคร์ เพราะว่าเราเดินบนเครื่องบินไม่รู้สึกว่าซีมีซื้อมีค่าแล้วนะ
เออ ไอ้แล้วแล้วแล้วทำไมเรือคุ้มกันมันห่างจากเรือพยาบาลจังวะ
ยิงให้โดนก็พอ ตอนนี้ต้องทิ้งแล้วไอ้เหี้ยมึงดูทีสิกูต้องทิ้งไหมล่ะ
<laughs>
มึงอะไปตัวแรกเลยไม่ต้องบ่น
ซี
ซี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 
เออ
พ่อมึงไอ้เหี้ยสองพัน อ่ะแดกปืนลองไว้แล้วกันไอ้เหี้ยงั้นนะ
แดกปืนลองเรียบร้อยซิฟิตแต่เราโดนปืนลองเจ็ดบาท
พ่อไว้ว่าไอ้เหี้ย
ชนมันดีรออะไร
ชนไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวกูหันก่อนมันเดี๋ยวมันยิงซีกู เอ้ยปืนลองเว้ยควายสมหน้า แต่ว่า
อืมโอ้
โอ้กูเจ็บกว่า
บอกแล้วให้ชนมันชนไปเลยอย่าไปกลัว
คนคนแตกไม่เงียบเงียบเงียบเลยเฮีย
อะไรวะ
ลมโมชั่น
คน
บอกว่าเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวลองก่อน
เซอร์
ไหนบอกคุ้มกันไงไหนบอกคุ้มกัน
ลองก่อนว่าได้เปล่า
ก็ก็คุ้มกันแล้วไง
ไงไหนบอกคุ้มกันกูไง
โทฟรีก็เพิ่งหมดไป
เฮ้ยเฮ้ยมามามาสองอ่ะ
เฮ้ยชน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 
อ่ะมึงสักลำหนึ่งอ่ะมาไอ้เหี้ยมา
มันต้องโดนสักลำเลยเว้ย
ชนชนชนโอ้ยต่อมาต่อ
ต่อต่อ
อ่า
ยังไม่ทันชนเลย
อยากจะ say
เอาไปแปดหมื่นได้อยู่
แปะมือเลยเหรอ
hello
ฮะ
แปะมือเลยวะ
อ่า damage เท่าไหร่บอกเขาไปให้โลกรู้
เออ หมื่นสาม
ยอดไปเลย
เดี๋ยวซักพรุ่งนี้เช้า
ไปไปก่อน
เออยิงมาเจียนบาทเจียนบาทเลยประเทศเหรอไอ้ฝรั่งเศสเหรอ
เออใช่ปะวะ
อิตาลีเหรอวะ
ฝรั่งเศสนะฝรั่งเศสนะ
มองไม่เห็นควันแม่
ที่จริงเขาน่าจะ
พื้นมัน
งบัง
ซื้อเป็นแพ็กเกจ
เลอะเดี๋ยวหนูจัดการเองแหละแม่
สี่ร้อยสามสิบเก้านะอ้วนเนาะ
จะอะไรนะ
ได้ตั้งสิบห้าเมกเพิ่มอีกตั้ง เขาน่าจะเอาโปรสี่ร้อย
โดน มังกรถ้าเกิดเจนบาทแตกคือมึงเหลือเหลือแค่มือคนเดียวนะ
เราใช้
กลัวอะไรกลัวหนี
ใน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 โซนเนี้ย
เข้ามาดิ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 
เรียบร้อย
แพ้แกโอ้
เออ
เดี๋ยวคุ้มกันเชื่ออะไรฮะฮะ
ก็เนี่ยไม่เห็นไม่เห็นเวลาคุ้มกันแต่คนไปไหนหมดเลย
เนี่ยไอ้สองลำเลย
กูคุ้มกันช่วยไงไอ้เหี้ยก็บอกให้กูคุ้มกันเจียนบาทเมื่อไงของมึงวะมึงต่อยกูไหมเนี่ย
บอกบอกคุ้มกันเรือเปลี่ยนบาทไม่เหรอวะ
ใครบอก
มึงบอกคุ้มกันเจียนบาทมึงได้ยินไหมอ่าน
บอกไว้เหรอ
มันพูดเหรอ
มันพูดกับกูว่าคุ้มกันเดี๋ยวไปคุ้มกันเจียนบาท ก็กูก็บอกเออคุ้มกันเจียนบาท
สามนัดเล ยเหมา
ต่อไปเร็วไอ้โอ้โหมึงก็พูดไอ้เหี้ยแต่ต้นเกมไปเดี๋ยวไปคุ้มกันเจียนบาทเจียนบาทเลยไม่ใช่ประจันบานเจียนบาท
พูดด้วยวะ
<laughs> ขาวขาวขาว
มีอ่ะ แต่แล้วมั้งไอ้เหี้ยกูอะ น้ำท่วมสามสิบวิ
อือ
เดี๋ยวมันเอาเครื่องบินมาซ้ำกูนะมึงดูนะมึงดูมึงดูจำนวนแบบ ไม่ได้ไม่ต้องมาซ้ำแล้วแหละกูได้ตายแหละไม่รอดแล้ว
ซีเทนยิงมา
ไอ้ตึ๊ดโอ้โหไม่โดน
โอ้ย แต่พอรอดไม่
มีอาร์ป่ะไม่มีเหรอ
ไม่ไม่มีอ่ะแต่น่าทานอยู่
กูดาวอยู่ก่อน
แต่มียูอยู่เว้ย กูมีฮิว
เอากดฮิวสู้กัน
ไอ้เร็วมีฮิวด้วยเหรอวะคิปเปอร์ไม่มี
มีสิวะว้ายเหลือโง่
สายวิจัยนี่หว่า
<laughs> มันเรือพรีเมียมไอสัตว์ อีเหี้ยฮินจอยเก้นมันเติมเติมน้อยสัตว์
เออเรือเติม
ให้ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย
ถ้าเรือเติมไม่มีอะไรเลยก็ไม่ก็ก็ใครๆเขาซื้อกันเนาะ
เอาเว้ย damage กูหมื่นสี่แล้วเว้ย เครื่องบิน damage หมื่นสามเฮ้ยคุ้มอยู่ตอนนี้
โอ้ย ก็บินกูสองพันสองเว้ยกูคุ้มกว่า
อะไร กูไม่แตกก่อนเท่านั้นแหละ ก็บอกแล้วให้คุ้มกันแล้วมึงก็ไปไหนอ๋ออยากยิงระยะยิงไม่ถึง
ก็ไม่ถึงจริงนี่หว่าระยะยิงเท่าไหร่
มึงจะถึงไม่ถึงมึงก็ไม่ควรจะไป
ขอปรับเพิ่มราคาชามละห้าบาทนะคะนะคะแม่มึงไงสัตว์
เออ
อ๋อ
เออ
ขึ้นหมดเลยนี่หว่าหมูแพง
วิ่งมาวิ่งมา
อืม
ขึ้นหมดเลย
อย่างงี้ไอ้ไอ้นายแม่งก็ กำไรรัวๆดีวะ
ไม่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 กำไรเพราะว่า มันมันก็หายากอะขาดตลาดอะ
เออ
มันก็หาหมูมาได้น้อยลงอะมันก็เลยต้องขึ้นราคาแทนไง
เออ
นึกออกปะ
ไอ้เหี้ยหางเรือไปโดนไอ้สัตว์
ไม่โดนไม่โดนยิง
อ้าวโดนไอ้เหี้ยซีเทนยิงเหรอรู้ตกใจเหี้ยเมื่อกี้เห็นว่าไอ้ท้ายเรือไปโดนตอร์ปิโดพอดี
ใช่ โดนยิงอ่ะ
ซีเทนเลย